สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอีกแล้วครับวันนี้วันที่สิบสี่เดือนสองนะครับหรือเป็นวันวาเลนไทน์ นั่นเองนะครับ หรือเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับซึ่งเอ่อทุกคนก็น่าจะทราบนะครับว่าวันนี้ตอนเที่ยง จริงๆคลิปนี้ผมอัดประมาณประมาณเที่ยงกว่าๆประมาณเที่ยงกว่าๆเลทไปประมาณบ่ายโมงนะครับ ซึ่ง โรเจอร์ EX ตัวใหม่มันเข้ามา ผมก็ต้องมาจับจองด้วยครับด้วยงบประมาณแปดร้อยกว่าเพชรครับไม่ใช่อ่ะ คลิปนี้น่าจะประมาณหมดไปพันกว่าเพชรครับคือตอนแรกอะผมตั้งต้นมีแปดร้อยแล้วเห็นไหมตามนี้เลยแล้วก็ ผมก็ไปรับของไปรับนู่นรับนี่รับนั่นครับรวมๆมาก็ประมาณพันเพชรนะเดี๋ยวผมก็ดูกันไปนะว่า ผม จะได้ตัวอะไรนะแต่รอบแรกผ่านไปแล้วนะกับห้าสิบเพชรที่ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะครับ คือมันมันมีหลายสูตรมากเอ้ยรอบนี้โซโลมาว่ะ รอบนี้โซโลมาว่ะอุ้ยธง ธงทอง แต่ไม่มีไม่มีสวนสนุกไม่มีฟองน้ำนะครับ คือมันมีหลายสูตรมากนะแบบเอ้ยตอนแบบตอนเที่ยงตัว EX มาต้องรีบเปิดเลยแบบเกมมันเผลออ่ะเอออารมณ์แบบ จี เอ็ม มันเผลอครับแบบเอ้ยปล่อยปล่อยเลทอะไรแบบนี้ครับว่าใช้กันหลายสูตรนะผมว่าลองไปหมดละ มีแบบอย่างอย่างที่ทุกคนเคยเห็นอะที่ผมชอบใช้บ่อยๆก็คือแบบ เออ คือการดูฤกษ์ใช่ไหมครับซึ่งถามว่าเอ้ยพี่ปกติพี่ดูฤกษ์เลยแล้วทำไมคลิปนี้พี่ไม่ดู อดทนไม่ไหวครับอู้อู้อุ้ยรอบนี้มาว่ะ รอบนี้มาว่ะ รอบนี้มาว่ะ อลามครับอลามครับแล้วดึง ดึงอือหือ จะได้ตัวอะไรไหมเนี่ย ไปครับไปครับไปครับมาครับโอ้โห โรบิน โรบิน เฮ้ยไม่เป็นไรไปต่อครับเพชรเรายังไม่หมดนะเราอย่าเราอย่าท้อนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าเออทำไมพี่ไม่ดูฤกษ์ก็รอบนี้ผมอดอดใจไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไม่ควรทำนะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะครับว่า ใครที่มีเพชรประมาณเนี้ยประมาณผมอะแปดร้อยเพชรอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ควรทำนะถ้าจะสุ่มอะถ้าอยากจะวัดดวงจริงๆอะผมว่า สุ่มแค่แบบห้าสิบเพชรหนึ่งร้อยเพชรก็พอครับ ก็พอนี่ผมแม่งบ้าครับ นี่ผมไม่บ้านี่พูดตรงๆเลยนะก็เทหน้าตักครับรอบนี้นะ ส่วนอุ้ยรอบนี้อลามว่ะรอบนี้อลามว่ะมาว่ะธงทอง ยังไงยังไงวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง เอวิ่งโอ้โหกูดำ เฮ้ยกูดำกูจะไปหวังอะไรวะ ส่วนใครนะครับที่จะแบบ อาจจะแบบ สุ่มวันแรกไม่ทันรอบแบบเลิกตอนเที่ยงอาจจะมีแบบสูตรบาร์กี้สูบเข้าออกเข้าออกเก้าครั้งแปดครั้งอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ ส่วนใครที่แบบอยากจะใช้แบบแบบผมนะสูตรแบบผมนะครับก็การดูฤกษ์นะครับก็ มันจะมีฤกษ์วันที่สิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดเดือนสองนะครับก็ ซึ่งวันนั้นอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าผมจะมาสุ่มในส่วนของกาชาหนวดขาวอยู่แล้วนะครับในไลน์นะ มันจะมีประมาณหกโมงสี่สิบ สี่สิบไปจนถึงเที่ยงกว่าครับเดี๋ยวผมแปะให้ดูนะเป็นฤกษ์วันที่สิบแปดนะครับก็ สุ่มกันได้นะครับถ้าใครอยากใช้ฤกษ์ครับอันนี้ผมก็ใช้สูตรครับเปลี่ยนตัวมั่วครับ อย่าอย่าคาดหวังจากผมนะครับสูตรผมคืออันนี้คือเปลี่ยนตัวมั่วครับ คนอื่นเขาอาจจะมีแบบบักกี้อาจจะเป็นแบบพวกลูกเรือจริงๆผมมีลูกเรือด้วย แต่ใช้สูตรนี้ก่อนนะสูตร ต๊อปต่อยครับ พูดงี้สูตรต๊อปต่อยครับเออเป็นไงครับต๊อปต่อยครับนี่ต๊อปต่อยนี่ต๊อปต่อย เออ นี่ต๊อปต่อยต๊อปต่อยนี่ไงต๊อปต่อยหมดเลยครับ ไปต่อครับอย่าท้อนะครับตอนนี้ สี่ร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับโอ้ยอลามอลามอลามธงแดง อลามธงแดงอือหือ อลามครับอลามฟองมีฟองสนามมี ลิ้นกูพันหมดแล้ว สามสอง จี อาร์ นะครับมีฟองสบู่แล้วก็มีสวนสนุกนะครับแฟรงกี้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคพูดไปงั้นนะครับ ปักไปลูกปักไปลูกเอ้ยสายหมัดว่ะ อยากได้สายวิ่งโอ้ ตัวนี้ยังมีคนเล่นอยู่เหรอผมถามจริง ไปต่อ ไปต่อลูกไปต่อลูกมันจะไม่จบแค่นี้ มันจบแค่นี้จริงเหรอวะ ถามจริง ถามจริง เพชรกูหมดแล้ว โอเคโอ้โห มันเป็น <laughs> สคริปต์ดิ สคริปต์ดิ โอ้โห อือหือไปลูก อันนี้ธงทองนะสามสอง จี อาร์ มีสวนสนุกมีฟองน้ำแต่สมบัติมันไม่นี่ว่ะแล้วมันก็ไม่อลามว่ะ อาจจะได้แค่ตัวสี่ดาว ไม่น่าไม่น่าได้โรเจอร์ ปักเข้าไปลูกปักเข้าไปลูกปักเข้าไปลูก เอ๋ยสายวิ่งเว้ย เฮ้ย อีวานคอป อีวานคอป แล้วโรเจอร์กูอยู่ไหนวะ คือถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วก็ถามว่าผมจะรีวิวโรเจอร์ไหมผมพูดเลยนะครับว่า เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวโรเจอร์แน่นอน แล้วก็ดูนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้โรเจอร์หรือไม่ ถ้าผมไม่ได้ ถ้าผมไม่ได้ เดี๋ยวเจอ โรเจอร์เวอร์ชั่นคนจนครับ คล้ายๆคลิปเก่าผมอะที่เป็นหนวดขาวเวอร์ชั่นคนจนนะครับ คลิปนี้จะเป็น โรเจอร์เวอร์ชั่นคนจน ไปครับต่อครับผมเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับ ใช้สูตรความสัมพันธ์นะครับ โรเจอร์หนวดขาวเฮ้ยไม่ใช่ โรเจอร์ แชงลูฟี่นะครับ โอ้โห โรเจอร์แชงลูฟี่ เฮ้ยต่อครับสามร้อยเก้าเพชรครับ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย โอ้แต่ธงดำอ่ะ อารามอยู่ครับ ข้างหลังเป็นโอ้ไม่ได้ว่ะ ข้างหลังเป็นสิบสี่ จี อาร์ skip เลยไม่สน ไม่ได้ โอ้โห สมบัติก็ไม่มีรอบนี้ เฮ้ย แต่ ไปลูก ไม่ได้หรอก เชื่อผมเลยมันไม่ได้หรอก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหเหลือสองร้อยกว่าเพชรแล้วครับ เอาละ เอาละ โอ้โห โอ้ย เกินไปลูกลูฟี่ โอ้โห skip รัวๆครับช่วงนี้ ไม่ไหวครับ มาครับ โซโลอุ้ยอารามว่ะ อาราม อารามธงทอง ธงทอง อาราม อือหือสามสองจีอาร์มีสนุกสนุกมีฟองน้ำ แล้ว โอ้โหปู รอบนี้แหละ รอบนี้ต้องเป็นวันของกู รอบนี้ต้องเป็นวันของกู รอบสายโล่ครับแรลลี่แน่เลยตรงนี้ อ่า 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบนี้โอ้ยสายมาคอมมิวนิสต์ มีไหมมีไหม เฮ้ยไม่เป็นไรครับ รอบนี้ได้แรลลี่มานะครับ รอบหน้า ขอ ขอหัวหน้าได้ปะล่ะเออรอบนี้ได้ลองหัวหน้าแล้วอะ รอบหน้าขอลองหัวหน้าเอ้ยรอบหน้าขอหัวหน้าได้ปะล่ะ นะเออ พูดไปนั่นครับเดี๋ยวทำคลิปรีวิวแน่นอนครับสำหรับแรลลี่นะ โอเคครับไปต่อครับโอ้โหแต่สมบัติดำแบบนี้ดำทงทองอยู่นะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับ เฮ้ย สายโล่แรลลี่ตัวปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะเว้ย เอาไปทำเหรียญดีนะครับ เอาไปทำเหรียญเอเนลนี่ <coughs> นี่ดีนะเว้ยโอ้โห เฮ้ยยังยังดีครับยังดีครับ ยังดีที่ได้ตัวนี้ โอเคครับจริงๆมันจะมีพวกตัวตัวสี่ดาวอะถ้าไม่ใช่พวกตัวอย่างเงี้ย ผมว่าเฮ้ยรอบนี้อลามว่ะสามสองสามสองวะเฮ้ยมาว่ะสวนสนุกฟองน้ำ ขอเธอลูกพ่อขอเธอลูกพ่อขอเธอลูก พ่อขอเธอลูกพ่อขอเธอลูกสายโล่ อือหือ สายโล่แล้วโอ้โห เฮ้ยสายวิ่งโอ้แต่มันมันเป็นร่างเนี้ยมันเป็นร่างอ้วนอ่ะโอ้ได้ตัวอีกาว่ะอีกานี่คนเล่น คนเล่นเยอะพอสมควรนะครับยังมีคนเล่นอยู่นะณปัจจุบัน โอ้สายวิ่งสายวิ่งขอได้ปะล่ะ คือร่างอ้วนอ่ะถ้ามันเป็นร่างถ้ามันเป็นร่างสแน็คแมนอ่ะก็ว่าไปอย่างเฮ้ยโอ้โหผมได้แต่ร่างอ้วนว่ะ เฮ้ยแต่แต่รอบนี้คุ้มนะครับห้าสิบเพชรได้ตัวสี่ดาวมาสี่ห้าตัวเลยนะเนี่ย ถือว่าคุ้มนะครับแต่แบบ ได้แต่ร่างอ้วนอ่ะ แต่ถ้าแบบสมมติว่ามันเป็นแรลลี่หมดเลยนี่ก็ ก็ก็ดีไปอย่างนะผมว่าผมจะได้แบบ รีวิวแรลลี่เวลร้อยนะครับไม่เป็นไรนะ โอเคครับไปต่อครับโอ้โห ดำปีแบบนี้สมบัติก็ไม่มีกูอยากจะเชื่อ กูอยากจะเชื่อกูอยากจะเชื่อ กูอยากจะเชื่อเอื้ออืมนั่นเนี่ยตามค่ะมันไม่ได้อะไรหรอกรอบไหม โอ้เพชรผมหมดแล้ววะ โอเคครับอันนี้ผมไปฟาร์มเพชรมานะครับได้มาอีกหนึ่งร้อยเพชรนะแล้วก็ผมน่าจะเปิดอีกสองครั้งสุดท้ายแล้วครับไปโอ้โห สมบัติดำว่ะธงแดง ไปลูก รอบนี้อาจจะแบบ โอ้โหกู เซ็งว่ะโอเคครับไป รอบสุดท้ายนะครับห้าสิบเพชรสุดท้ายนะครับมาว่ะ เฮ้ยอารามว่ะรอบสุดท้ายกู ธงทอง อารามสันติจิมเมเพื่อน สามสองจีอาร์มีสวนสนุกมีฟองน้ำครับ ขอเถอะเพื่อน เขาขอเถอะเพื่อนโอเคร่างอ้วนอีกแล้ว คืออุ้ย ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับตัวนี้น่ารักนะ ตอนออกมาใหม่ๆนี่ก็ คนเล่นพอสมควรอ่ะเดี๋ยวนี้หายไปหมดแล้วครับ ตัวโอ้โห ลูฟี่ดึกดำบรรพ์นะ มาไอตัวนึงมันสายโล่แรลลี่แน่นอนครับ โหรอบนี้ผมว่า ผมน่าจะไม่ได้ว่ะต้องทำใจแล้วนะ สายหมัด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นามิมาว่ะโอ้แต่เพชรหมดพอดีว่ะเอ้ยถือว่าโอเคนะเราได้ เราได้นามิบุกเราได้เอ่อชอปเปอร์บุกมานะครับ โอเคเดี๋ยวมีสุ่มตัวสี่ดาวอีกรอบนึงนะครับ ผมน่าจะหมดกึกสุดท้ายแล้วล่ะรอบเนี้ย สูตรเก้านะครับเข้าออกเก้าออกเก้าครั้งนะครับ เฮ้ยถือว่าได้นามิมานี่ก็ ก็โอเคนะเว้ย ก็โอเคนะเดี๋ยวดูรอบนี้นะถ้าเราได้โรเจอร์มานะเราจะปุ้มบุ้มบุ้มบุ้มเลย มาเพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนมา จินเบแล้วจินเบซันจิแล้ว คู่หูดูโออีกแล้วคู่นี้โอ้โห กูไม่ได้อะไรละ กูรู้ชะตากรรมแล้วโซโลมา เฮ้ย ฉันรู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่าฉันไม่ได้อะไรโอ้โหบอเบครับดูเพชรผมดิ บอเบครับโอเคครับ อย่างน้อยก็โอเคนะคืออย่างอย่างที่เห็นนะตอนตอน ต้นปีอะครับอืมตอนต้นปีนะผมสุ่มมั่วๆนะครับ ถือว่าดวงดีนะครับสุ่มได้ในส่วนของเอสยามาโตะไปหมดไปประมาณพันกว่าเกือบ สองพัน เพชรนะแล้วก็โรเจอร์มา โรเจอร์ โรเจอร์ EX เนี่ยถึงแม้ผมจะสุ่มไม่ได้นะผมก็หมดไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับถ้าเอาสองส่วนนี้มารวมๆกันอ่ะมันก็มันก็ยังไม่เท่ากับไม่เท่ากับการันตีในส่วนของ เอส ยามาโตะตัวเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราคิดอย่างนี้คิดในมุมมองแง่ดีมันก็โอเคครับแล้วเราก็ยังได้นามิบุกได้ในส่วนของเอเนลได้ชอปเปอร์บุกแล้วก็ได้อีกามานะครับ มีแรลลี่ท่าสีดำตัวใหม่ใหม่ตัวนึงนะครับก็ผมว่ามันก็ถ้าถ้าคิดแบบผมนะ ถ้าคิดแบบผม เตรียมเนื้อเตรียมตัวแบบนี้ก็โอเคครับถือว่าไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนมากนะไม่ได้ขาดทุนนะถือว่าอยู่ในใน rate ที่ดีนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับรอดูรีวิวคลิปต่อไปนะครับ สำหรับแรลลี่ตัวใหม่นะครับแรลลี่สายโล่นะก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า
ซื้อขายดีปลอดภัยกับแอดบิวรับกลางใน rate ราคาถูกถูกขอแนะนำกลุ่มพูดคุยซื้อขายเกม One Piece Bounty Rush ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ